ครับสวัสดีครับ มาต่อ LINE เรนเจอร์ กันนะครับ วันนี้ผมจะมาอัพไอตัวเนี้ยแซน 73 แล้วนะเวล 73 แล้วก็โมนะเวล 60 นะ เต็ม 75 โอเค แต่นอกนั้นก็คือเต็มแล้วนะฮะ <laughs> 3 ตัวที่เหลือ แล้วก็ฉากที่น่าจะพอ ไปได้นะครับ คือไม่ยากเกินไปเนี่ยสำหรับทีม 5 ตัวนี้ ก็คือฉากนี้นะฮะ stage ด่านที่ 112 นะครับ ก็ไม่ได้ พอดีผมมีของอยู่แล้วก็ใช้สักหน่อยเผื่อ นะครับ แล้วก็เลือกเพื่อนนะครับ ครับก็เริ่มด้วยการปล่อยเบอร์นาร์ดเหมือนเดิมนะสไตล์ผม ปล่อยแท้งไปก่อนนะแล้วก็ปล่อยเพื่อนอีก3ตัวลงมา แล้วก็เพิ่มระดับแร่ธาตุไปเรื่อยๆนะฮะตึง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  จนถึงเต็มเลยนะฮะ8เลเวล8ไปเลย แล้วก็รอปล่อยเบอร์นาร์ดตัวที่2นะฮะ โอเคแล้วก็ยิงขีปนาวุธ เพียง โอเคยิงเลยตุ้ม ครับแล้วก็ปล่อยมาเรื่อยๆนะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อผมกด auto ไปแล้วนะครับ ครับ ก็ให้มัน auto ปล่อยตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ก็คือขี้เกียจกดนั่นเองอะฮะจริงๆถ้ากดเองนี่น่าจะ ตายเร็วกว่านะครับ <laughs> จบด่านเร็วกว่า นะ ตัว KSM นี่มีประโยชน์มากเลยครับเป็นตัวทำรวมนะ KSM ก็คือไอ้ลุงใส่แว่นเนี่ยนะ เสื้อสีชมพูเนี่ย ตัวมูลกับแซนมันก็ไม่ค่อยเก่งมากนะตายตลอด งั้นที่สำคัญคือเราต้องกดไอตัว auto ออกแล้วก็กดเบอร์นาร์ดมาเรื่อยๆเหมือนกันนะถ้ามันไม่ auto เบอร์นาร์ดออกมาให้ ตึงตึงตึงของยังไม่ใช้นะ นี่แหละ auto มันก็ดีอย่างเงี้ยฮะมันใช้โทมัสอย่างรวดเร็ว ถึงก็ถึงก็ถึง เลยมันไปเรื่อยๆ โอ้ยตัวเขียวนี่มันก็ทำไกลนะทำมาถึงข้างหลังเราเลยนะตัวแว่นเรา KSM เราก็ จะเดี้ยงเหมือนกันฮะ ขีปนาวุธ ไปอีกหนึ่งที เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ auto ไป ติ๊กตักติ๊กตัก ตุ้มขีปนาวุธไปอีกหนึ่งที ตัวหนาตอนนี้มีอยู่ประมาณ3-4ตัว ช่วยดันไว้ก่อนนะช่วยดันไว้ ไอ้ตัวเขียวของศัตรูนี่มันอืดเหมือนกันนะ เพราะมันทำท่า ไปไกลอะไรตัว support หลังๆเราที่ทำแรงๆมันตายหมดนะครับ โอ้เกลี้ยง เจอสายฟ้าไปทีเดียวหายไปเกลี้ยงเลยนะ แต่ตัวเขียวเราก็ตัวเขียวก็หายไปเหมือนกัน ฝ่ายศัตรูโอเค น่าจะทวงเข้าไปได้เรื่อยๆแล้ว ยิงขีปนาวุธไป ถึง โอเค จึกจึกจึก โอ้ยมันมีตัวเขียวมาอีกแล้วครับ โอ้แต่เลือดมันลดลงครึ่งหนึ่งอย่างรวดเร็วโดยสายฟ้า ที่เร่งเราอยู่ตรงนี้นะฮะ เลเซมาทำท่ารวมซะโอเค ตายเกลื่อน อ๋อเราก็ตายนะครับ เป็นอะไรที่ยากลำบากเหมือนกันนะ เพราะตัว สองตัวมันอ่อนนะแล้วเรามี3ตัวที่เก่งนั่นเอง แล้วด่านก็ไกลมาก อ๋อ เจอสายฟ้าอีก เลยมันเลยมัน จึ๊ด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  เป็นอาวุธไป เย้ โหมันเดินหน้าไอ้ตัวเขียวมันมาแล้ว เคสเอ็มมาช่วยหน่อยแล้วเคสเอ็ม ตูม เดินนานมา โอเคตัวเขียวไปแล้วเราก็น่าจะง่ายละกลับมากลับมา ลุยลุยลุย เข้าไป เข้าไปเลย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 เข้าไป โอเค น่าจะสะดวกโยธีแล้วนะฮะ มันเลือดเลือดพวบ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  เป็นอาวุธไปอีกหนึ่ง ชนะเรียบร้อย ทำดีมากผ่านด่าน มันแปลซะ ลายก็ดีครับก็แปลภาษาไทยซะเรียบร้อยเชียว เจมได้เจมส์มา โอเค